โอ้โหฉันชอบโคลามากฉันได้ขวดใหญ่สุดๆเน็ตนายเริ่มก่อนสิ โอเคมาลองกันฉันมีโค้กขวดเล็กจิ๋วแต่ดูเจ๋งดี อร่อยแต่น้อยมาก จิวมีขวดใหญ่กว่าแบ่งหน่อยสิฮะไม่ต้องมาขอเลยอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันจะดื่มโค้กขนาดปกติด้วยตัวเอง ก๊อกก๊อกมันหลอกจิวกันดีกว่าใครนะ เยี่ยมทีนี้ไม่มีใครเฝ้าโค้กแล้วเพราะงั้นจะใส่เมนทอสลงไป ไปเลยไปเลย โอ้โหมันคือน้ำพุ เกิดอะไรขึ้นนะโค้กของฉันระเบิดอะ ต้องดื่มให้หมด โอ้โหอะไรกันเนี่ยใครทำแบบนั้นกันนะ เนสรู้นายเป็นคนทำ พวกเธอนี่มันเพี้ยนจริงๆเอาล่ะถึงเวลาฉันดื่มโค้กแล้วรีบมาเปิดกันเถอะสุดยอด มันต้องอร่อยมากแน่ๆไม่มีทางฉันจะไม่ปล่อยให้เธอได้ดื่มโค้กทั้งหมด ฉันมีเมนทอสเยอะมากๆจะดื่มโค้กยังไงนะ โอ้อะไรเหรอหลอดเอามาสิ เอามานะ หลอดยาวจังเลยฉันต้องการมัน เทเมนทอสทั้งหมดลงไปในโค้ก น่าจะพอแล้วโอ้มันกำลังเริ่ม นี่มาอะไรอะ ทำไมมันพุ่งแบบนี้ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กตอนนี้ไม่นะหยุดมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะฉันยังไม่ได้ลองเลย เพื่อนๆช่วยฉันด้วย แล้วจิวอ้าปากกว้างๆจะได้ดื่มโค้กอย่าปล่อยให้ของอร่อยๆแบบนี้เสียเปล่า เหมือนกำลังอาบน้ำด้วยโค้กเลยเจ๋งอะ ใช่แล้วถูกใจฉันเลย เป็นเพราะพวกเธอที่ทำให้โค้กของฉันหกหมดเลยแต่ก็ตลกดี ฉันมีป๊อปคอร์นถุงใหญ่ เห็นไหมทุกคนโชคเข้าข้างฉันแล้ว เจ๋งอะแต่จิวมีถุงที่เล็กที่สุดมีป๊อปคอร์นกี่เม็ดกันเนี่ย ฮะแค่เม็ดเดียวเอง ใช่ น้อยมากแต่จะกินมันได้ยังไงไม่ได้ผลเลย จิวให้ฉันช่วยนะเธอสามารถทำป๊อปคอร์นได้โดยใช้พริกแดงกินพริกสิ พริกสุดเผ็ดงั้นเหรอเอาล่ะมาลองกัน รสชาติยังพอทนแต่ว่ามันเผ็ดเกินไปแล้ว ฉันไม่สามารถหยุดไฟได้ฝันร้ายฉันเลย ดูป๊อปคอร์นของฉันสิมันถูกไหม้แล้วจิวไม่ต้องห่วงนะ หน้าฉันจิว หยุดนะทำไมทำแบบนี้ เมื่อกี้มันคืออะไรฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟอะ ทั้งหมดเป็นเพราะนายหลอกฉัน มาลองป๊อปคอร์นกัน ทั้งไหม้แล้วก็ไม่อร่อยเลยอะ อยากกินบ้างไหมไม่เอาขอบคุณ เฮ้ยเมลิซ่าตอนนี้ตาเธอกินป๊อปคอร์นแล้ว ครั้งนี้ฉันจะไม่ช่วยนะทำเองสิสุดยอดในที่สุดฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำป๊อปคอร์นยังไง ฉันต้องการไมโครเวฟ มันจะทำให้ได้ป๊อปคอร์นที่สมบูรณ์แบบเลยแค่ต้องรอนิดหน่อย แต่เมื่อไหร่มันจะพร้อมล่ะเราเข้านานจังเลยอ่ะ โอ้ในที่สุด พร้อมแล้ว โอ้แต่ว่ามันร้อนจังน่าจะระวังกว่านี้ มาดูกันว่าสิ่งที่เราข้างในเป็นยังไง ป๊อปคอร์นดูดีมาก มาลองกัน ป๊อปคอร์นร้อนๆแล้วก็อร่อยมากสุดยอดไปเลยฉันอยากกินให้หมดเร็วๆ เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดแล้ว โอ้โหเมลิซ่ากินได้อร่อยจนฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตาฉันแล้วฉันมีไอเดีย ฉันมีเครื่องพ่นไฟแค่ต้องพ่นไฟไปที่ถุงป๊อปคอร์นเดี๋ยวมันจะสุกเอง ยอดเยี่ยมโอ้โห มีป๊อปคอร์นเต็มไปหมดเลยเหมือนน้ำพุกำลังพุ่ง มันพุ่งออกมาจากถุง ไม่ไม่อย่ากินนะ มันคือป๊อปคอร์นของฉัน ฝนตกเป็นป๊อปคอร์นเย้ฉันชอบป๊อปคอร์น ต้องรีบกินก่อนที่เนทจะเอาไป ไม่เอานะกินก็กิน ฉันจะแบ่งให้ทุกคนเพราะมันมีเยอะมาก โอ้โห บะหมี่ช็อกโกแลตถังใหญ่ ฉันอยากลองช็อกโกแลตบอลสักลูก กลิ่นหอมน่ากินเน็ตทำอะไรเนี่ยออกไปเลย ว้าวฉันมีบะหมี่ช็อกโกแลตขนาดกลางและมีลูกบอลมอลทีเซอร์สด้วยฉันชอบมันมากๆมันคือขนมสุดโปรดของฉันโอ้ยอร่อยจังเลยเมลิซ่าไม่ฉันไม่อยากแบ่ง อ่านก็ได้ ฉันมีบะหมี่ช็อกโกแลตที่น้อยมากน่าเศร้าจังแต่ฉันรู้แล้วว่าจะกินมันยังไงใช้ตะเกียบอันเล็กๆแล้วก็มาลองกัน อร่อยอะ โอ้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งฉันมีซอสช็อกโกแลตนิดหน่อยมาราดน้ำให้บะหมี่กันมันจะเป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้นขึ้นไปอีก โอ้โหเมลิซ่าให้เราดูหน่อยว่าเธอทำอะไรอะ น่ากินจัง ใช่แล้วฉันคิดเองเลยนะทีนี้ก็คนให้เข้ากัน ใช้ตะเกียบนี่แหละมาลองกันเถอะ อร่อยจัง ฉันไม่ต้องการตะเกียบอีกต่อไปแล้ว โอ้ฉันชอบบะหมี่แบบนี้ โอ้เจ๋งดี ฉันก็อยากราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และฉันมีเยอะกว่าด้วย บีบออกมาให้หมดขวดเลย ใช่แล้ว น้ำเชื่อมช็อกโกแลตเยอะๆสุดยอด อีกนิดนึงเอ้าอะไรหมดแล้วเหรอ ช่างเถอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่เมลิซ่าฉันจะไม่แบ่งนะเอาตะเกียบมาเลย เอาล่ะจะกินทั้งหมดคนเดียว มากินบะหมี่กัน อะไรอะหล่นหมดเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ถือให้หน่อยนะ ฉันจะกินบะหมี่ด้วยมือ วิธีนี้ง่ายกว่าเยอะ เส้นบะหมี่ก็อร่อยด้วย แบบนี้แหละ เข้าปากเต็มๆ มันฟินมาก อะไร หมดแล้วเหรอ เร็วจังเลยอะแต่ว่าจิวยังมีอยู่ หยุดนะ นี่คือบะหมี่ของฉัน นายได้กินส่วนของนายไปแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาลองช็อกโกแลตบอลกัน มันกัดไม่ได้อะอีกทีนึงแล้วกัน มันใหญ่เกินไป แบ่งเป็นสองซีกแบบนี้ก็ยิ่งดี ทีนี้ก็มากินกันเถอะ ข้างในมีไส้กรุบกรอบ อร่อยสุดๆไปเลย โอ้โห โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมพวกเธอถึงแหย่ฉันน่ะ เราเอาตะเกียบอันใหญ่มาให้เธอไง เธอจะแบ่งให้เราด้วยเหรอ นี่เมลิซ่าฉันไม่แบ่งนะ สุดยอด มาลองกินด้วยตะเกียบอันใหญ่นี้ดู บะหมี่แบบนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ อร่อยจังเลย สุดยอด มอลติเซอร์สอันใหญ่อร่อยจริงๆ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว มาคว่ำถังของจิ๋วกันเถอะ เกิดอะไรขึ้น อะไรอะบะหมี่ของฉันหกหมดเลย ไม่นะ เนทนายอีกแล้ว ทำไมทำแบบนั้นน่ะ โอ้ นายทำบะหมี่หกหมดเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินบะหมี่แสนอร่อยอีก เนทนี่มันแย่มากเลยนะ แต่ฉันก็ได้กินอีกเยอะๆ ไมลี่ได้บะหมี่ที่น้อยมาก ส่วนเควนตินมีบะหมี่ช็อกโกแลตขนาดกลาง แต่โซฟีมีบะหมี่ที่ใหญ่ที่สุด ต้องแบบนี้สิ แน่นอนเราจะเริ่มจากไมลี่ ยังเร็วเกินไปที่จะอารมณ์เสียนะ ลองก่อน ก็ได้ มาชิมกัน ฉันไม่เคยลองบะหมี่ช็อกโกแลตมาก่อนเลย โอ้โห มันอร่อยมากๆ ไม่อยากให้เรื่องนี้จบเลย โอ๊ย อะไรเนี่ย ถ้วยเหรอ ฉันไม่กินมันหรอก เฮ้ย เจ็บนะ ไมลี่อย่าทำแบบนั้นอีก ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว มันลองบะหมี่สักเส้น โอ้โห อร่อยอะทีนี้ฉันอยากกินอีกเยอะๆ ใช่ สุดยอด นี่มันอร่อยจริงๆ โอ้โห นิ้วของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ต้องเลียให้เกลี้ยง อร่อย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว มาละลายบะหมี่ช็อกโกแลตกันเถอะ ในเรื่องนี้เราจะใช้ไดร์เป่าผม เจ๋ง ตอนนี้มันกลายเป็นของเหลว ดูสิทุกคน กลิ่นหอมเหลือเชื่อ มาเทใส่แก้วกัน สุดยอด ทีนี้ก็เหลือแค่ต้องเพิ่มวิปครีม วิเศษและเสียบหลอด ว้าว น่ากินจังเลย ต้องลอง โอ้โห ใช่เลย อร่อยมาก รสชาติช็อกโกแลตเข้มข้น ตาเธอและโซฟีเร็วเข้า ได้เลยเพื่อนๆ ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ มันดูน่าอร่อยมาก มีเยอะมากๆ ฉันอยากกินอีกเยอะๆในครั้งเดียว อร่อยจัง เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุด ดีจัง ฉันมีบะหมี่ตั้งมากมาย โอ้ยฉันอยากกินให้หมดเลย วิเศษ ฉันจะจัง เอ้ย ฮะ นั่นคืออะไรอะ ฮ่าฮ่าโซฟี อะไรอยู่ในจมูกเธอ มันคือบะหมี่ หยุดหัวเราะนะ ฉันจะแก้ไขเดี๋ยวนี้ เขายังชั่ว ทีนี้ก็มากินต่อกันเถอะ นี่มันอร่อยมาก วิเศษเลย อยากกินไหมเดี๋ยวฉันแบ่ง ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน ลุยเลย ลงมือพร้อมไหมเพื่อนๆ ทีนี้ก็มากินด้วยกันเถอะ มันเยอะเกินไปสำหรับฉันนะ จริงเหรอขอบคุณนะ โซฟีน่ารักที่สุดเลย เฮ้ยข้าวโพดที่เล็กที่สุดในชีวิตฉันเลยอะส่วนฉันมีข้าวโพดขนาดกลาง สาวๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นอะไรแบบนี้ มันคือข้าวโพดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน สุดยอดไปเลย ไมลี่เธอได้เริ่มก่อนนะ ก็ได้ มาลองกัน แต่ว่าทำยังไงดีล่ะ นึกออกแล้ว กินให้หมดทีเดียว ดูฟันของฉันสิ มันสดใสมาก เพื่อนๆว่าไงล่ะ เออใช่ ไมลี่เธอนี่เหมือนเคย ไม่เอานะ ตลกออก เรียบร้อย หมดแล้ว ถึงตาโซฟี ใช่ตาฉันเอง ต้องคิดอะไรสักอย่าง ฉันจะกินมันเฉยๆก็ได้ ฉันชอบข้าวโพด โซฟี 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 กินได้ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ฉันเต็มไปด้วยข้าวโพด แต่ช่างเถอะ ฉันชินแล้ว สุดยอดเลย โอ๊ยขอโทษนะเควนติน ไม่เป็นไรหรอก กินเสร็จหรือยังอะงั้น ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันมีข้าวโพดฝักมหึมา หยิบข้าวโพดมา1 เม็ดดีกว่า โอ้โห เป็นไง อร่อยจังเลย ฉันชอบข้าวโพด อยากกินอีก ใช่ อร่อยจริงๆ โอ้โห เควนติน นายกินข้าวโพดหมดจริงๆเหรอเนี่ย มันใหญ่มาก ชิ้นสุดท้ายแล้ว ใช่ นายทำได้ยังไงอะเหลือเชื่อ โอ้โห โซฟีมีน้ำพุช็อกโกแลตอันน้อยๆ เควนตินมีน้ำพุขนาดกลาง และมาร์ชเมลโล่ด้วย ส่วนไมลี่โชคดีที่สุด เธอได้น้ำพุอันใหญ่มากและมาร์ชเมลโล่ก็ใหญ่สุดๆ งั้นมาเริ่มจากโซฟี ได้เลยฉันทำได้ เพราะมันเล็กมากต้องเสร็จไวแน่ แค่ต้องจุ่มในน้ำพุช็อกโกแลต ทีนี้ก็มาลองกัน อร่อยจัง อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้อ่ะ โอ้จริงด้วย ฉันยังมีช็อกโกแลตให้ดื่ม อร่อยจัง โอ้โห ฉันชอบช็อกโกแลต โอ้ย หมดแล้วอ่ะ น่าเสียดาย โซฟี มีช็อกโกแลตติดปากเธอนะ โอ้ ขอบคุณนะ ทีนี้ก็ตาเธอ ฉันรอมาต้องนานนะจุ่มมาร์ชเมลโล่ในช็อกโกแลต ดูน่ากินมากๆ ต้องลอง อร่อยจัง ทีนี้ฉันอยากกินมาร์ชเมลโล่ให้หมด โอ้ไม่นะ มันหล่นนะ โอ้ ดูเหมือนว่าน้ำพุช็อกโกแลตของฉันจะระเบิด ทำยังไงดี สาวๆ ไปไหนกัน ทำยังไงดี มันจะระเบิดแล้ว ช็อกโกแลตกระเด็นไปทั่วเลย แล้วหัวเราะอะไรกันล่ะ นี่ไมลี่ตาเธอแล้ว เร็วเข้า ได้เลย มาลองมาร์ชเมลโล่ยักษ์กับช็อกโกแลตของฉันกันเถอะ โอ้โห มีช็อกโกแลตเยอะมากๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องลองแล้ว อร่อยเกินบรรยาย ฉันมีความสุขมากๆ มาร์ชเมลโล่ก็นุ่มๆ เพื่อนๆ อะไรกันเหรอ อยากกิน ฉันไม่ให้หรอก ฉันไม่แบ่งจะกินคนเดียว ไมลี่ขี้งกจริงๆ โซฟี ฉันนึกอะไรดีๆได้ อยากมีส่วนร่วมไหม มาดื่มช็อกโกแลตของเธอกันเถอะ ฉันจะใช้หลอดป๊อปขนาดใหญ่ มันได้ผลจริงๆ เจ๋งไปเลย ดูสิ ว้าว มันได้ผล ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ เอามาใส่น้ำพุของฉันได้ดีกว่า เจ๋งไปเลย ได้ผล เราคืออัจฉริยะ อร่อยจังเลย โอ้ ทำไมช็อกโกแลตของฉันหมดเร็วจังเลยอะ เน่ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ขี้ขโมย ไม่ยุติธรรมเลยอะ ให้ตาย ฉันมีโดริโต้เล็กๆ ฉันมีขนาดกลาง ส่วนฉันมีถุงใหญ่มาก จะบ้าตาย มันเผ็ดมากเลยนะ ฉันเกลียดอะไรเผ็ดๆ มาดูกันว่าในถุงมันจะเป็นยังไง โอ้โห มันใหญ่เหลือเชื่อ ส่วนฉันมีขนมชิ้นเล็กๆ รสชาติจะเป็นยังไงล่ะ เป็นไง ส่วนฉันมีขนาดกลาง ยังดูน่ากลัว ค่อยๆกัด ฉันกินแล้ว ก็ไม่เลวนะ ทีนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว น่ากลัวจังเลย ฉันได้ใหญ่ที่สุด มันไม่ยุติธรรม แต่ฉันต้องกินให้หมดเพราะพิสูจน์ว่าฉันแข็งแกร่ง ฉันทำได้ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ไม่มีอะไรนะฮะฮะฮะเผ็ดจังเลยอะมันร้อน ไฟไหม้ช่วยด้วย ข้างในของฉันกำลังไหม้อะสาวๆทำยังไงดี ฉันยิ่งแย่กว่า ไฟมาแล้ว พวกเธอ เมื่อกี้มันรุนแรงมาก เป็นยังไงกันบ้าง มานั่งบนตักฉันทำไมเนี่ย เฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่เชิญอาหารจานใหญ่กลางและเล็ก เศร้าจังเลยมาฝรั่งแค่เล็กๆอะ ส่วนฉันขนาดกลาง และฉันก็ดีใจมาก สาวๆดูนี่สิมาฝรั่งฉันเบ้อเริ่มเลย ฉันนี่โชคดี เธอเริ่มก่อน ได้เลย มันอ่อนหวานแล้วก็นุ่มนิ่ม นี่สิของอร่อย ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งนะ โอ้โหเจ๋งอะได้เวลาระเบิดมันด้วยเข็มสุดวิเศษของฉัน อ๋อ เธอมีข่าวตลกจัง เอาไม่นะฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะ น่าขยะแขยง ตลกเป็นบ้าเลย ไม่ตลกนะ ฝากไว้ก่อนเธอ มาได้เลยส่วนฉันเราไม่ไหวแล้วจะลองหมากฝรั่งของตัวเองนะ มันใหญ่มากจนไม่สามารถกินโดยไม่ใช้กรรไกรได้ เธอพูดว่าต้องใช้กรรไกรงั้นเหรอ ฉันเห็นได้เต็มๆเลย ถ้าอย่างนั้นก็ตัดมาแล้วฉันจะกินตอนที่เธอไม่เห็น ฉันชอบจังเลยหมากฝรั่งแบบเนี้ย เธอเคี้ยวอะไรอะ เอาไปเลย ต้องอย่างนี้สิ ตลกจังเลย เป็นยังไงล่ะ ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันรอมาตั้งนานนะหมากฝรั่งทั้งใหญ่แล้วก็หนักจังเลย ต้องแบบนี้สิ อ๋อไม่นะ หยุดนะหยุด จะกิ้งไปไหนอะให้ตายเธอมันไปแล้ว ฮะ อยู่นี่เอง เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอแล้วสำหรับฉันนะ แล้วก็อะไรเนี่ย สาวๆพวกเธอทำอะไรอะ แค่นี้ก็ไม่พอฉันกินแล้วนะก็ได้อย่างนั้นฉันต้องได้กิน ฉันสอนบทเรียนให้พวกเธอเองพวกที่ขโมยเอานี่ไปหนึ่ง แล้วก็ลูกที่สอง มาดูสีหน้าของพวกเขากันตอนลูกโป่งแตกนะ อะไรอะ โอ้ อย่าแหยง พวกเธอต้องโดนอย่างนี้แหละเป็นไงล่ะสนุกไหม อย่า ไม่อยากจะเชื่อเลย เจ๋งจังเคยเห็นไอศครีมที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนไหม เฮ้ยของฉันเล็กมากอะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่ามันอร่อยจังเลยฉันอยากกินมากกว่านี้อะ โอ้ทีน่าคนของเธอใหญ่มากแบ่งให้ฉันด้วยได้ไหมอะ แค่นิดเดียวก็ได้นะ แน่นอนเอาคนมาสิ พอไหม เออขอบคุณนะ อร่อยจังเลยอะ แต่ว่าน่าเสียดายที่มันหมดแล้ว งั้นก็ตาฉันแล้วใช่ไหม และฉันนึกออกแล้วจะกินยังไง เชฟคนเก่งมาแล้ว ฉันสร้างปาฏิหาริย์ความอร่อยที่แท้จริง สิ่งแรกฉันต้องการวิปครีม และอย่างที่สองก็คือป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ สวยงามแต่นั้นยังไม่หมดนะ สิ่งต่อไปฉันต้องการช็อกโกแลต เหลือแค่ต้องเพิ่ม sprinkle หลากสีเท่านี้ก็ลองได้ ว้าวไอเดียของเธอเจ๋งมากๆเลย ขอบคุณนะสาวๆหวังมันจะออกมาอร่อย นี่มันสุดยอดกันบรรยายเลย ยำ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 เกินไปไหม ฉันหยุดไม่ได้แล้วจริงๆ10 เต็ม 10ไปเลย อย่ามองฉันแบบนั้นนะทีนะเธอเริ่มกินได้แล้ว ด้วยความยินดี ฉันเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ลองไอศครีมเลย ว้าวฉันชอบมันมากๆอร่อยจริงๆไอศครีมเป็นของหวานที่ฉันชอบมาโดยตลอด พนันได้เลยว่าฉันจะกินมันได้หมดจริงๆ แต่คุณทำไม่สำเร็จถ้าไม่ใช้มือช่วยกินนะ งั้นก็มาลงมือกัน เออใช่นี่เป็นโคนสตรอเบอรี่ที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย วิเศษมาก ดีใจฉันได้ใหญ่ขนาดนี้นะ มากินต่อ ทีน่าเธอโอเคไหมอะ ไม่รู้สิทีน่าเป็นยังไงบ้าง เธอไม่ตอบสนองเลย นี่ทีน่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอโอ้ไม่นะเธอกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเคสเอาพวกมาเราต้องช่วยเพื่อนของเรา ใช่ดูเหมือนจะได้ผลนะ เอ้ย ขอบคุณนะสาวๆ เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว โอ้หนาวมากๆ ฉันมีคิทแคท ส่วนฉันมีช็อกโกแลตรูปหัวใจทำมาจากคิทแคท อะไรกันเนี่ยมันคือช็อกโกแลตรูปหมีอะเจ๋งไปเลย ฉันโชคดีมากๆ มีคนได้ช็อกโกแลตแค่อันเดียว นิ้วชี้ไปแล้วล่ะ ตลกตายล่ะ จริงๆแล้วฉันชอบช็อกโกแลตมากๆ แค่อันเดียวก็พอแล้วนะ อร่อยจังเลย โอ้ กระดาษห่อสามารถพับเป็นเครื่องบินได้ด้วย มันทั้งเจ๋งและก็สนุกมากๆ พร้อมแล้ว ไปบินกันเลย ว้าวมันบินไปได้ไกลมาก อ้ายหัวฉัน เป็นอุบัติเหตุนะ เฮ้ยช่างเถอะ ฉันไม่ใส่ใจเรื่องนั้นหรอก นอกจากหัวใจช็อกโกแลตแสนอร่อยอันนี้ โอ้โห ข้างในมีอะไรด้วย ว้าว มีช็อกโกแลตตั้งหลายอันแน่ และฉันยังมีหัวใจช็อกโกแลตอยู่ด้วยอะสุดยอดไปเลย ทีนี้ก็มาลองช็อกโกแลตข้างในกัน เอาห่อออกไป ไม่อยากจะเชื่อเลย ช็อกโกแลตนี้มันครีมช็อกโกแลตข้างใน แล้วมันก็น่าทึ่งมากๆ โอ้ใช่ วิเศษอยากกินมากกว่านี้ ฉันหยุดไม่ได้แล้วจริงๆ ยำยำยำ ฉันว่านี่เป็นช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย แต่ว่าช็อกโกแลตนี้มันข้อเสียอย่างเดียวนะ คือมันหมดเร็วมาก แต่ไม่เป็นปัญหาเพราะฉันมีอีกตั้งมากมาย ฉันกินจะหมดแล้ว เหลือแค่สุดท้าย โทษทีนะ ทำไมเธอถึงโยนมาที่ฉันล่ะใช่นะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ โทษที ช่างเถอะฉันไม่โกรธหรอก ยิ่งกว่านั้นฉันมีหมีช็อกโกแลตตัวใหญ่รออยู่ และมันก็อร่อยเกินบรรยาย โอ้ใช่ แม้แต่หูก็อร่อยมาก และอุ้งมือก็ด้วย แต่ว่ามันกินไม่สะดวกเลยนะ ต้องคิดอะไรสักอย่าง โอ้ไอเดีย ระวังนะ มันจะระเบิดแล้ว อะไรอะไม่นะ ต้องอย่างนี้สิ อะไรกันเนี่ยฝนตกเป็นคิทแคท บ้าไปแล้ว เราโชคดีจริงๆ สุดยอดไปเลยสาวๆกินเลย มันอร่อยมากนะ ขอบคุณมากนะทีน่าเธอใจกว้างจังเลยอะ